หาดแห่ หาดแห่อยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเนาะครับ เทื่อนี้ก็ถือเป็นเทื่อแรกของผมที่ได้มาหาดแห่ เพราะว่า เอ่อ บ่เคยมาจักเทื่อ เทื่อนี้พอดีมาเฮ็ดภารกิจนอกสถานที่ พอดีมีเวลาว่าง อ่า เพิ่นเลยชวนพามาเบิ่ง ซึ่งมันบ่ไกลจากที่หม้องเฮ็ดงานเนาะครับ มาเห็นแล้วก็โอ้ สม สมที่ว่าเพิ่นว่ามันงามอยู่ ซึ่งช่วงนี้ อ่า โควิดคนก็บ่หลายปานใดเนาะครับ เพิ่นเพิ่งสิเปิดมาเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้ใดสิมาเที่ยวมาชมก็ต้องผ่านการฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มเนาะครับ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็สิลงเรือข้ามฟากไป การไปมานี่สะดวกสบายครับ ขึ้นเรือก็บ่ต้องเสียตังค์ดอก อาจสิเสียก็ไปฮอดฝั่ง พอฮอดหาดแห่แล้วก็อาจจะเป็นเสียไอ้ค่าอาหารเครื่องดื่มเนาะครับ ซึ่งก็บ่แพงก็ถือว่าเป็นปกติธรรมดา บรรยากาศหาดแห่นี่น้ำใสครับ น้ำใส น้ำไหลเย็น มีเห็น อ่า หินน้ำโขงสวยๆ มีปลาน้อยปลาใหญ่ให้เราเห็น มี เอ่อ ซุ้มให้นั่งเนาะครับ ตากลมเย็นๆ นั่งเทิงซุ้มหย่อนขาใส่น้ำ อากาศร้อนร้อนก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่ง การไปมานี่สะดวกสบายครับ บ่ไกลจากวัดพระธาตุพนมปานใด ถาม เอ่อ คนแถวนั้นเพิ่นก็สิรู้ เพิ่นก็สิบอกให้ทางไปได้ ซึ่งไปแล้วบ่ผิดหวังครับ บรรยากาศดี เหมาะสำหรับการไปพักผ่อนหย่อนใจในช่วงหน้าร้อนจั่งซี้ น้ำเย็นเย็น น้ำใสใส ลมพัดเย็นส่วยส่วย เบิ่งบรรยากาศได้ดีเลยครับ อากาศก็ ดีช่วงนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเราเนาะ ผู้ใดว่างก็อย่าลืมเด้อครับ แวะไป เที่ยวหาดแห่ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม การไปมาสะดวกสบาย ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งที่น่าไปเบิ่งชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม
ให้เราดูแล กู ให้สู